ใช้ด้วยกันมาก่อนนะคะอยู่หลายปีทีเดียวนะคะแล้วก็ป่าสกลได้มีโอกาสมา ที่คริสตจักรมานมัสการร่วมนมัสการกับเราได้เดือนหนึ่งแล้วนะเดือนกว่าแล้วนะคะค่ะเราตบมือให้กับป่าสกลด้วยกันนะคะ ฝนเรียกว่าเรียก บางคนอาจจะเรียกพี่สกลหรือน้องสกลก็ได้นะคะพอดีว่าฝนอาจจะติดนะสมัยก่อนเรารับใช้ด้วยกันเรียกป่าสกลนะคะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ปาอาจารย์ฝนนะฮะ ขอบคุณพระเจ้าครับผมชื่อสกลวิทย์ผลสวัสดิ์นะครับก็ร่วมรับใช้กับ อาจารย์ปาและอาจารย์ฝนมานะครับ ขอบคุณจริงๆท่านเป็นแบบอย่างขออนุญาตที่ต้องเอ่ยถึงท่านก่อนเพราะว่าการที่ร่วมรับใช้ด้วยกันเนี่ยท่านมีภาระใจในการทุ่มเทมากนะครับ สมัยหนึ่งผมอยู่ที่โรงภาพยนตร์1,200นะครับแล้วก็เป็นประธานชมรมชื่นบานไม่รู้โรย อาจารย์ปลามีหัวใจในการปฏิบัติรับใช้ให้พี่น้องจริงๆพี่น้องท่านหนึ่งที่อยู่ในชมรม ได้พระเจ้าได้รับไปนะครับ อาจารย์ท่านไปขอโลงให้ อาจารย์ท่านจัดพิธีงานศพให้ ที่วัดนั้นซึ่งเป็นคุณย่าผมเนี่ยเป็นคนสร้างที่นั่น ผมรู้สึกประทับใจมากแล้วรู้สึกว่าท่านเป็นแบบอย่างในการที่จะนำพี่น้องได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่น้องได้จากไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ยอาจารย์ทำอย่างดีมาก แล้วก็เป็นภาระใจให้ผมต่อมาก็คือหลังจากนั้นที่อาจารย์แยกมาจากกับผมแล้วนะฮะ ผมได้เอาพี่น้องไปเผาที่นั่นเนี่ยประมาณร่วม10 ศพ คนไหนที่ไม่มีโรงผมก็ดำเนินตามอาจารย์ท่านก็คือขอโรงให้ ขอรถขนศพให้แล้วก็ร่วมพิธีต่างๆให้ ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์เป็นแบบอย่างกับพวกเรานะครับ ผมเคย ชมอาจารย์หลายอย่างที่เราไม่เจอกันตอนนั้นเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ13 ปีกว่า อาจารย์ลงดาวิดกับเราอาจารย์สอนสิ่งต่างๆที่เราควรจะเป็นผู้นำอย่างไรนะครับก็ทำให้ผมเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วก็ ไปเรียน TBS จนจบ หลักสูตร TBS นี่เรียนยากนะครับพี่น้องครับอาจารย์ท่านสองท่านนั่นจะรู้ดีแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในความหวังมาเนี่ยคงจะรู้ดีว่าหลักสูตรการเรียน TBS เนี่ยยากนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ส่วนที่สองอยากจะพูดถึงเพื่อนผู้รับใช้ท่านหนึ่งคือหมวดพาด พี่น้องครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปค่าย เชื่อ ความรักผูกพัน ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ที่พัทยานะครับ วันนั้นเนี่ย มีผู้นำของผมท่านหนึ่งบอกว่าป๋าช่วยเป็นพยานหน่อย เป็นพยานเรื่องอะไรดีบอกว่าผมบวชพระแล้วผม บวชเณรแล้วผมเป็นร่างทรงมา11 ปี โอ้ทำไมผมไปรับใช้ผีตรงนั้นนะครับ วันนั้นพิธีกรของผมเนี่ยเป็นพิธีกรรูปหล่อมากหมวดพาดเนี่ยครับ พอดีมาเจอที่นี่ก็โอ้ดีใจมากเลยเพราะว่าเราไม่เจอกัน กว่า13 ปีนะฮะรู้สึกจะร่วมๆ20 ปีไม่เจอหมวดพาด มาทราบท่านเป็น สัญญาบัตรแล้วก็ดีใจกับท่านด้วยขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกมาที่นี่ อาชีพปัจจุบันผมเป็นนักแสดงนะครับ หน้าตาแบบนี้ก็คงไม่ใช่พระเอกนะครับพี่น้อง ผมแสดงเป็นพ่อเป็นพ่อพระเอกพ่อนางเอกวันนั้นเนี่ยผมได้มาถ่ายทำที่วัดแคนอก ซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆสนามบินน้ำมั้งนะฮะพอดีผมก็ไม่เคยรู้จักแถบนี้แหละครับบังเอิญพี่สุ ชวนผมมาบอกว่า คุณลุง พี่สุที่เรียกผมคุณลุงนะฮะ อธิษฐานให้หน่อยผมก็อธิษฐานทุกอย่างให้แกได้รับคำตอบจากพระเจ้าทุกเรื่องนะครับขอบคุณพระเจ้าบอกว่าคุณลุงมาที่โบสถ์อาจารย์ปาถูกไหม ซึ่งผมตอนนั้นเนี่ย เพิ่งสอบศิษยาภิบาลที่โบสถ์มหาชนได้ใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้รับใช้เลยผมก็รู้สึกว่า เรามีของประทานแต่ทำไมไม่ใช้เราผมก็เลยบอก ผมจะมาที่โบสถ์อาจารย์ปาอยู่ตรงไหนล่ะ พี่น้องครับยังไม่รู้จักที่เพราะแถบนี้ผมไม่รู้จักเนื่องจากผมอยู่ ซอยมิทีนนะครับซอยมิทีนก็อยู่เลยบ้านอาจารย์สองท่านไปด้วยก็ไกลรุ่มถึงมินบุรีนู่น ก็มาแบบไม่รู้เรื่องผมก็เอารถมาจอดที่ทำงานผมเคยทำงานที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย แล้วก็นั่งรถเมล์มา รถเมล์ก็พาผมไป ร่วมถึงโรงพักไกลมากเลยครับก็ต้องเดินย้อนกลับมาก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ผมมาถึงรู้สึกว่า อบอุ่นนะครับมีสันติสุขนะครับเหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ27สันติสุขที่เราให้แก่ท่านทั้งหลายเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้จงอย่าวิตกและอย่ากลัวเลย พี่น้องครับผมมีความสุขมากเลยที่ผมอยู่ที่นี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้พูดกับอาจารย์ฝนบอกอาจารย์ ผมไปอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าไม่ใช้ผมผมไม่อยู่นะ ก็เลยบอกว่าถ้าวันไหนเนี่ยผมไม่ติดถ่ายละคร ซึ่งตอนนี้ผมเองมีละครอยู่ 3-4 เรื่องด้วยกันนะครับ เลือดมังกรเพิ่งถ่ายไปเมื่อ 2-3 วันเพิ่งจบไปผมก็ไม่เคยได้ดูตัวเองละครดูในละครตัวเองแสดงครับเนื่องจากว่าอายตัวเอง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกอายุก็ใกล้70แล้วนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเป็นประสบการณ์จริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีพี่น้องที่น่ารักเป็นพี่น้องที่อบอุ่นเป็นพี่น้องที่ให้ความสันติสุขกับพวกเราทุกคนดังที่ผมได้กล่าวในพระคัมภีร์แล้ว ผมยินดีร่วมรับใช้กับอาจารย์สองท่านและพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้เดี๋ยวผมจะให้นำบัตรไว้นะครับสิ่งใดที่เป็นพระพรในคริสตจักรของพระเจ้าผมยินดีครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ